สวัสดีคร
ครัับ
บ สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาอีกแล้วทุกคนนะครับต้องมาที่นี่นะครับ
ใช่ครับ
ต้นไม้พี่สาวอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ
ต้องมาสิครับต้องมา
ต้องมานะครับต้องมา
หวยข้าวนะครับ
หวยเข้า เนาะ
เมื่อวานหวยออกวันนี้เรามาเลยวันที่สองเรามาเลย
อืมเรามาวันที่อันนี้ต้นวิกเลยนะครับ
ตอนนี้เลย
ก็มากันเนาะมาขอโชคขอลาภให้กับงวดวันที่
สิบหกมีนา
สิบหกมีนา
สิบหก
ใช่ไหม
ใช่ใช่
สิบหกมีนาปีหกเจ็ดจะเป็นเลขอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมเนาะ
ต้องเล่าก่อน
อืม
ต้องเล่าก่อนว่า งวดที่แล้วเราให้น้อยมากแล้วก็จับประเด็นก็คือเลขที่พี่เขาบอกเรา
อืมใช่
ก็คือเจ็ดศูนย์เก้าแค่นั้น
เจ็ดศูนย์เก้า
เจ็ดศูนย์เก้าแล้วมันไปตรงกับต้นไม้พี่ด้วยเก้าศูนย์เจ็ด
ใช่
มันก็เลยตัดเล่นไปเล่นมายังไงก็ยังไงก็โดนแน่
ใช่รอบที่ผ่านมาเนาะก็จะมีเลขผมอะให้เลขไปแค่ลงทูบเนาะทูบไม่เข้านะครับก็จะมีเลขการสื่อสารกับพี่ดำรงกับพี่สาวเนี่ย
ๆอ๋อแถมนิดนึงผมได้นั่นอีก
อ่ะเลข
เลขเลขเบียร์
เลขส้มกับเบียร์
โอ้ตอนเบียร์
เออเลขเบียร์เบียร์หก
เบียร์หกกับอองก็เห็นที่ส้มด้วยเนาะก็จะเข้า
เบียร์หก
พี่เล็กพี่เล็กเห็นอะไรแรกๆใช่ศูนย์สาม
ศูนย์สามกันเนาะศูนย์สาม ต้นไม้กับสื่อสารได้เข้าเก้าเจ็ดเนาะจึงทำให้วันนี้เรามี เอฟ ซี นะครับในการซื้อของมาไหว้ในรอบนี้ นี่ด้านหลังท่านผู้ชมเนาะเป็น
ไม้
มี
ราว
ราวราวเหล็ก
เสื้อ
เป็นราวเหล็กตัก แขวนผ้าเนาะ
ราวเหล็กดำกันสนิม
แล้วก็ ซื้อ
ชุดกระเหรี่ยงสีขาว
ชุดหนึ่งชุด ต้องขอขอบคุณพี่วรังคณาครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ ดีมากเลย
ครับผมขอบคุณมากๆนะครับและวันนี้นะครับก็พี่วรังคณามอบเงินให้กับทีมคนสองเลขคนละ สองพัน บาทนะครับขอขอบคุณครับ
โอ้ ครับขอบคุณครับ
โอเคเดี๋ยวแจกก่อนเลยนะครับ เป็นคนเดียวที่ได้รับโชคในช่วงนี้ท่านผู้ชมเนาะ อ่าให้อองไปก่อน สองพัน บาทนะครับ
ขอบคุณมากครับ
อ่ะพี่เจฟสองพัน
อ่าขอบคุณครับ
พี่เล็กสองพัน
ยืนยันว่าได้จริง
นับ
อ่ายืนยัน
สามสองหนึ่ง action โอเค
ครับ
จิว
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับที่โอ้ให้
แล้วของไหว้วันนี้ก็
ให้เงินวันนี้เราของไหว้ทั้งหมดก็ของพี่วรังคณาเลยนะครับในรอบนี้นะครับก็ทั้งของไหว้แล้วก็ราวแขวนเสื้อผ้านี้พร้อมด้วยชุดสีขาวชุดนี้นะครับก็เป็นของพี่วรังคณานะครับก็วันนี้เนาะก็เดี๋ยวเราจะไปขอโชคขอลาภกันไหว้
ของไหว้ก็ อ่าใช่ใช่ใช่ วันนี้วันนี้ถือว่าจัดใหญ่จัดเต็มเนาะทั้งเป็ดไก่กุ้ง
เนาะ จัดใหญ่จัดเต็ม เป็ดไก่กุ้ง
วันนี้เยอะ
กุ้งใช่
ผลไม้
มาดูก่อน
ผลไม้เหล้าเบียร์
เหล้าเบียร์เยอะเหมือนกันท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปไหว้พี่สาว
ต้องบอกก่อนค่อยๆเวลาคุยค่อยๆลิ้นค่อยๆเทให้พี่ดำรงเขาจะได้ลิ้น
เนาะ รอบที่แล้ว
ลิ้นพัน
รอบที่แล้วทุกคนพี่ดำรงเมาจนพูดฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ
เมาไป
แต่ก็ได้เลขนะแต่ก็ได้เลขนะ
คิดดูดิ เออแต่ก็ให้เลขที่ชัดเจนกับพวกเราไปนะก็จะเป็นเจ็ดศูนย์เก้าถ้าใครเชื่อเรานะ
แต่ได้เลขใช่
คือตอนเนี้ยมันเป็นรอบที่สามแบบสามสามรอบที่ผ่านมาเนี่ย
วันนี้วันที่สี่
ที่เคยกับพี่ดำรงนะ
มันเข้าหมดเลย
เข้าหมดเลยใช่
เออมันเข้า
ตั้งแต่
ก็คือเขาให้เลขสามตัวเนี้ยมาตลอดเลย
ใช่ใช่
เนาะแล้วก็เข้าสองตัวตลอดเหมือนกัน
เข้าสองตัวตลอดใช่
เนาะ แล้ววันนี้เราก็คิดว่าเราจะสื่อสารให้ชัดเจนเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาไหว้ตรงนี้
งวดที่แล้วน่ะ มันขาดบุหรี่เขาก็บอกขาดบุหรี่ใช่
ใช่ใช่
แต่นี่เอาบุหรี่มาแล้ว
แต่วันวันนี้วันนี้ครบวันนี้ครบทุกอย่างแล้ว
มีเหล้ามีบุหรี่มาให้พี่ดำรงด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะต้อง ทำการไหว้เนาะ
มาทุบมามามา
ไปเดี๋ยวเราไปไหว้กันนะครับ ตกใจ ตกใจเลย
เงาผม
โอ้ย
ตกใจดำๆใช่ไหม
สาธุสาธุนะครับวันนี้นะครับผมคนส่องเลข
สา ธุสาธุสาธุ
บ่าวคนใหม่
มาดูออง
พี่เล็ก
แล้วก็พี่เล็ก
กับพี่เล็กด้วย
ครับ
นะครับวันนี้ผมทั้งสี่คนนะมาขอขอบคุณพี่สาวนะครับก็นี่มาขอโชคขอลาภที่นี่นะครับก็
นะครับ
เป็นตัวแทนเอฟ
ที่นี่
ซี ทุกคนมาขอ
ใช่เป็นตัวแทนเอฟ
ขอบคุณ
ซี นะครับขอขอบคุณพี่สาวกับพี่ดำรง
ใช่
วันนี้มีผลไม้เก้าอย่างเป็ดไก่
แล้วก็ เหล้าเบียร์
เหล้าเป็ดไก่กุ้งเหล้าเบียร์บุหรี่พร้อมเลยขอให้
ใช่ วันนี้มาขอโชคขอลาภด้วยเนาะ
ใช่
พี่ดำรงนะให้โชคเรา
รอบที่แล้วขาดบุหรี่
อ่า
รอบนี้จะเอาบุหรี่
ใช่
ขาด
รอบที่
มาด้วย
บุหรี่นะจะได้สองตัวเลยเออ
แล้วเขาเขาทวงด้วยนะเออเขาทวงอยากได้บุหรี่นะครับก็วันนี้เอาบุหรี่มาให้ด้วยเดี๋ยวจะจุดบุหรี่ให้เนาะ
ได้เขาทวงด้วยขาดอะไร ครับ
วันนี้มาไหว้ก่อนนะทุกคนเนาะวันนี้ขอโชคขอลาภพี่สาวพี่ดำรงแล้วก็เอฟอ่าทาง
ใช่
สัมภเวสีทุกตนที่ผ่านทางนี้
สัมภเวสีตกตนใช่ใช่นะครับก็ขอให้ให้โชคให้ลาภอย่างนี้ทั่วไปทุกครั้งนะครับเดี๋ยวเราจะเอาของมาไหว้พวกท่านเนาะ
นี่เรานี้เราก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกครั้งเลยนะ
ทุกๆครั้ง ใช่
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 ใช่อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณของไหว้จากพี่วรางคณานะครับแล้วก็ของที่ที่บอกเมื่อกี้ก็คือลาวกับชุดใหม่นะครับขอขอบคุณพี่วรางคณาด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเนาะเปลี่ยนชุดใหม่ให้เปลี่ยนเหล้า
เออสาธุสาธุ
สา ธุสาธุ
ขอสามตัวตรงเด้อสาธุสาธุ
ปักไหนปักไหนได้
ปักกล้วยแล้วกัน
ปักชมพู่
สาธุสาธุเดี๋ยวเรามาจุดบุหรี่ก่อนไฟอยู่ไหน
ไฟอยู่นี่
จุดบุหรี่เอาลินเบียร์ลินเหล้าด้วย
อ่ะ จุดอ่ะไฟ
เดี๋ยวก็เปิดก่อนนะวะ
เปิดเปิดเปิดเบียร์เปิดเบียร์เปิดเบียร์
เปิดเบียร์ให้หมดเลย นู่นที่เปิด
ได้แล้ว
เปิดเบียร์ครับ
แก้ว
เปิดให้หมดเลยอองเปิดให้หมดเลย
อ๋อแก้วนะ อันนั้นเปิดแค่นั้นพอใช่ป่ะเอาวาง
เปิดเลยเปิดนะเปิดงัดเลยเปิดงัดมันเลยไม่ต้องยกมาดิมันจะได้ไม่ล้ม เดี๋ยวเราจะเอาจุดบุหรี่ครับชมเราให้พี่ดำรงนะครับ จุดทั้งหมดห้ามวนนะทุกคนนะครับ
เดี๋ยวนะที่ที่ทางทิ้งมาเลย นั่นแหละ
มาเด้อทุกคนนะครับทุกทุกตนเนาะ ที่อยู่ณบริเวณแห่งนี้นะครับมาขอโชคขอลาภ
ขาวเหล้าขาว
เอาเลขให้เลขกับพวกเราด้วยนะ
ค่อยๆค่อย
อันนี้เทก่อนบอกให้พี่ให้พี่ช่างเท ช่างบอกเลยบอก
ๆค่อยๆค่อย
ปกติเทตรงนู้น
ใช่
ๆเออ
สาธุสาธุอันนี้ผมให้พี่ดำรงนะพี่ดำรงเนาะ นะแล้วก็สัมภเวสีต่างๆมาเด้อมาเด้อที่นี่นะครับมากินด้วยกันเด้อเป็ดไก่มีนะครับสาธุตองเทนี่แล้วก็วางคู่กันด้วย
เดี๋ยวจะหกป่ะเนี่ย อ๋อ
เทใส่แก้วนี่ก็วางคู่กัน มาเด้อ อุ้ย เฮ้ยไกลขนาดนี้ทำไมมีเสียงหมาด้วยอะพี่เล็ก
หมาป่าป่ะ
มันหมาหอนเลยอะ
มันเอียง
เออ
วางนี้ดีเนาะนี่เนาะ ได้ไหม
อืมได้ได้
เออ
เอาวางให้ได้เหรอ
สาธุสาธุสาธุ มาเด้อพี่ดำรงนะครับพี่ดำรง
อย่าใช่แต่เบียร์ เทเบียร์ไหมพี่
อือฮึ ไปตรงนู้น
เอเนี่ยลง
พี่ให้พี่พี่ข้างเรียกด้วยพี่ข้างบอกด้วย
ให้พี่มง
พี่มง อืม
อ่ามาพี่มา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 
มาเด้อ
บุหรี่ให้แล้วเหล้าให้แล้ว
เราให้
ดีแล้ว
เบียร์
แล้ว
ให้แล้วไก่
ให้แล้ว
ไก่กุ้งใต้
ทั้งเป็ดทั้งไก่ทั้ง
ไก่ทั้ง
กิน
กุ้ง
หลายเนาะ
มากินมากิน
กินด้วยกันเนาะแล้วก็ ถ้ากินเสร็จขอโชคขอลาภให้ลูกหลานทางบ้านด้วยเด้อ สาธุสาธุไม้ไม่มีแล้ววะ ตักไม่ค่อยลงเลย
พอยังพอยัง
ยัง
บางเอาเอามา
โน
เอาแล้วนะครับวันนี้
ห้าโมงก็พอไหม
อืม
ครับพี่
ไหน
ไม่เรียกว่าไง
สาธุสาธุมาเด้อ ครับผมเอาเหล้าเบียร์มาให้เด้อ สาธุ
ไม่เหมือนคนเดิน
เสียงเหมือนคนเดินมาเลยนะ
ใช่ใช่ แกไง
อืมฉันไม่ได้ไปไหนฉันอยู่
ไม่ใช่แกเรียกแกตะกิดฉันนะ
เปล่า
เอา
มาแล้ว
จะจะล้มอีกที แล้วมันล้มล้มล้ม
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
อ่ะจุดธูปเลขมงคลไว้เลย
อ่ะจุดธูปดีกว่าเลือกเลยเลือกเลย
ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะจุดธูปเลขมงคลแล้วก็จะถอยออกไปนะ
เรากดน้ำก่อนไหมจุดธูปก่อนหรือว่าให้ไปพร้อมกันเลย
ไปก่อน
จุดธูปแล้วก็ตรวจน้ำ
เอาเรากดน้ำ
อันธูปหน่อยไฟ
ไปเช็ค
จะ
ไปทีเดียวเลยนะจบจบทีเดียวเลย
ได้ ได้ ผมทีเดียวเลยบอกก่อนว่าเราเมื่อวันมาฆบูชาผมกับพี่มงได้ไปทำบุญถวายสังฆทานให้กับ อ่าพี่สาวกับพี่วลีเนาะ
ใช่ครับ
ที่วัดนาโคก
ที่วัดนาโคกแล้วที่นั่นเลขเข้าด้วย
แต่ และเลขก็เข้าด้วยวัดนาโคกใช่ใช่อ๋อที่ที่เห็นหกหกศูนย์สามที่วัดนาโคก
สามตัวด้วยนะ ใช่วัดนาโคก
ใช่วัดนาโคกซึ่งอ่าตอนช่วงที่เราถวายเราไม่เราไม่ได้ลงให้ทุกคนดูเนาะ
ใช่เอ้ยของผมของผมลงอยู่
แต่ว่าเราถ่ายไว้ อ่าเนี่ยของของพี่มงลงเนาะ
ใช่ครับ
อ่า เดี๋ยวเราจะอุทิศส่วนกุศลทั้ง เราเรากดน้ำไปแล้วล่ะหนึ่งครั้งตรงตอนที่เราถวายเดี๋ยววันนี้เราจะกดน้ำอีกครั้งนึงเนาะ
ใช่ สาธุสาธุ
เอา
สาธุ
ใบไม้
เอาใบไม้ลองหน่อยเอา
ใบไม้
ใบไม้
ใบไม้นี่
นี่นี่นี่
เด็ดมันหนึ่งใบ
ผู้ชมแล้วก็คือผมอ่าทั้งพวกผมเนี่ยรู้มาอย่างหนึ่งคือทาง เอฟ ซี บอกว่าถ้าเราจะกรวดน้ำให้เอาใบไม้รองเนาะเพราะไม่งั้นสัมภเวสีอื่นๆจะมาแยก เพราะฉะนั้นเราก็
เราจะให้มาสามีที่อยู่ที่นี่
ที่อยู่ที่นี่เฉพาะที่นี่
เท่านั้น พี่สาวพี่ดำรงแล้วก็ที่อยู่ที่นี่
สาธุสาธุ
สา
เอานะ อิทังเม
อิทังเม
ญาตินางโหตุ
ยตินังโหตุ
อิตาโหนตุ
สิติตาโหตุ
ญาตโย
ยาตโย
ขอให้บุญนี้
ขอให้บุญนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แด่พี่สาว
และพี่สาว
แก่พี่สาว
และพี่ดำรง
และพี่ดำรง
และสัมภเวสีที่ผ่านทางนี้
และสัมภเวสีที่ผ่านทางนี้
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความอ่าสงบ
ความสงบ
ขอให้มีความสงบ
ขอให้พ้นทุกข์
ขอให้พ้นทุกข์
สิ้นกาลนานเทิน
สิ้นกาลนานเทอญ
สิกาลนานเถอะเฮ้ย
ไปไป
นี่
วิพี่เล็ก
นี่นี่นี่
อุ้ยสีขาวยืนคู่กับชุดเลย
โอ้ย โอ้ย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  แป๊บนึงเลยอ่ะแบบ
โอ้ย
คนลุกเลย
อุ้ย เฮ้ยจริงๆพี่เล็ก
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยแวบนึงขึ้นตรงนี้เลยชุดตรงนี้เลย
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
สีขาวนะ
พี่มาแล้ว คือ
แสดงว่าชอบชุดหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันเหมือนยืนยืนคู่กันเลยอะเมื่อกี้
เดี๋ยวก่อน
อืมงั้นเอางั้น
อุ้ยท่านผู้ชมชัดมากเลยนะ
งั้นรีบเอาชุด
ร้านเอาชุดเปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยน
เอาชุดเปลี่ยนทำจัดที่เลย
นี่แบบถึงถึงถึงจะมาบ่อยแต่ว่าก็ไม่ชินเหมือนกันนะพี่นะ
อืม
เฮ้ยเอส
อืม
ท่านผู้ชมผมบอกก่อนนะ ตรงเนี้ยทำไมเหมือนคนยืนเลย
ไหนอะ
นี่ เห็นไหมนะ
สีดำๆนี่ใช่ไหม
เออนี่หุ่นเนี่ยเป็นคนเลย เห็นไหมพี่เล็ก
เห็น
นี่
อืมอืม
เดี๋ยวเอากล้องถ่ายรู้เลยนี่
เห็นไหม สาธุทุกคน
เอาไป
เพิ่งเห็นพี่เล็กเอาไฟมาส่องส่องให้ดู นี่พี่ยืนตรงนั้นพี่เล็กอาจจะไม่เห็นนี่
นี่นี่ดำๆนี่
นี่ ต้องไปยืนฝั่งนี้พี่เล็กจะเห็นเลย มาฝั่งนี้
หุ่นดำเลยจริง
ใช่เป็นหุ่น
คนเลยต้องเป็นหุ่นคนเลย
อืมอืม
เฮ้ยเหมือนถูกหุ่นฝังไว้เลยอะ
ใช่ใช่ใช่เหมือน
เห็นไหม
ใช่ใช่ใช่
คนเลย
หุ่นแบบยืนแบบนี้เลย
คนเลย ใช่ทำไมมาต้องหลายคนแล้ว
ไม่เห็นเพิ่งเห็นเนี่ยทุกคนเดี๋ยวเอาสอบไฟส่องให้ดูครับก็อันเนี้ยมันเป็นพี่เล็ก
ใช่
เออเนี่ยนี่แหละ
ส่องที่
เออนั่นแหละนั่นเห็นเลย
เออเออนั่นแหละพอพอ อ่ะตรงเนี้ยเราเพิ่งจะเห็นครั้งแรกท่านผู้ชมเพราะว่าเมื่อกี้มองแล้วรู้สึกว่ามันเป็นหุ่นหุ่นเหมือนคนจะยืนอยู่ เนาะเนี่ยยังเป็นแขนเป็นขาอยู่เลยนะ ตอนนี้ที่เห็นเลขในตรงนั้นก็คือสองเก้า
หึ
สองเก้า
เห็นเลยเลยเหรอ
สองเก้าหนึ่งหรือเปล่า เนาะสองเก้าหนึ่งหรือ อะไรนี่แหละ ประมาณสองเก้าอ่ะทุกคนวันนั้นน่ะที่เราเห็นตรงเนี้ย ผมเห็นหกเจ็ดด้วยนะผมวงกลมให้ทุกคนได้ดูวันนั้นหกเจ็ดเนาะแต่ผมน่าจะใส่เก้าเจ็ดไปให้ทุกคนด้วยเนาะเพราะมีจุดเดียวที่เลขโผล่ขึ้นมาวันนั้นเนาะเป็นเก้าเจ็ดหกเจ็ดวันนั้นอ่ะอืมชัดเลย แต่วันนี้เห็นเป็นรูปนี้ขึ้นมาเนาะแต่พี่พี่เล็กต้องปิดหน่อยดิปิดไฟเอาไปทางอื่นหน่อยดิ เห็นไหมเอา
เห็นดำๆอยู่
เสียงเสียงอะไรคาง
อืม
ใช่เมื่อกี้
นี่ อยู่ในนี้นี่นี่นี่
อะไรพี่เล็ก
เลือด
หืม
เป็นอะไร เหมือนเหมือนรอยเลือดแห้งๆ
พี่เล็กเจอ หืม
ไหน
หืม
เหมือนเหมือนเป็นคราบเลือดแห้งๆ
ทุกคน พี่เล็กไปเจอบางอย่างตรงนั้นนะทุกคนนะเออว่ะ
เออ
เฮ้ยจริง
เป็นเหมือนเหมือนริ่มเลือด
หึ
เออมันริ่มเลือดขึ้นมาเลยอะ
อยู่ในแห้งอยู่ในรอยรอยแตก
เออใช่นะ
เห็นไหมในกล้องเห็นไหม
ไม่เจ้าของเขาไม่รู้หรือเปล่า
ไม่รู้
เจ้าของก็เดินมาแล้วเอาไม่แต่ ก็ต้องมีร่องรอยหรือเปล่า ดอกมงดอกไม้แล้วก็วางอยู่
ทีแรกก็ยืนมุมนู้นไม่เห็นใช่ปะ
อืม
นี่เป็นสายไฟ
พี่มอบเสื้อให้เขาก่อน
เดี๋ยวเราไปจัดตรงนู้น
จัดเสื้อให้เขาก่อนอืม ให้พี่มง หอบเสื้อให้เขาเนาะ จะช่วยกันจัดนะครับ เอาชุดเก่ามาเลี้ยงนี่เนาะพี่เนาะ
เราจะตั้งตรงไหน
ตั้งข้างๆต้นเลยอันนี้เออ
ที่เดิมเหรอ
เจ้าของเขาไม่ว่าเลยนะพี่บอกเลยนะเออ
ไม่มีละ
ที่ไม่ล้มอ่ะนั่นแหละนั่นแหละเออแล้วเราก็เรียงชุดเก่า
ได้ เอ๊ะเครื่องเครื่องประดับ เครื่องประดับมันไปไหนหมด
อยู่เลยเนี่ยที่คอไง
อยู่นี่
อยู่ในคอ
อยู่อยู่ เอาชุดใหม่ไว้ข้างหน้าสิเดี๋ยวเราเอาชุดเก่าเอาซ้อนซ้อนแล้วเอาชุดใหม่ ชุดใหม่ต้องอยู่ข้างหน้าสิพี่ชุดชุดใหม่ที่ต้องไว้ข้างหน้าเลยเออ นั่นแหละ ช่วยพี่เขาหน่อยดิ
ที่ซื้อมาให้นะครับแล้วก็จะมีท่านหนึ่งเนาะ เป็นสีไหนนะเอสเราซื้อวันนั้นเป็นสี
เออใช่
ขาว
พี่ นั่นแหละนั่นแหละนั่น
อะไร
มันชุดสีขาวมันดำๆมางอยลงมา
ใช่พี่ยืนอยู่พี่ยืนอยู่กับเขาเมื่อกี้เดี๋ยวพี่ไปดูกล้อง
เห็นเลยผมก็เห็นแวบๆอยู่
ใช่ยืนซ้อนกับพี่อยู่เลย
ท่านผู้ชม
เสื้อสีขาวฝั่งนี้สุดอะ
ขนลุกเลยเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ตกใจมาก
เสื้อเหมือน เหมือนดำๆอุ้ย เสื้อเวลานี่มันเป็นเหมือนเหมือนคนซ้อนไหม เหมือนคนซ้อนเลยเสื้อตัวนี้ หุ้ย
อืม
นู่น
อะไรอ๋อ
พี่ลองส่องข้างบนที
อืมอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ส่องบนนู่นมันมีหัวด้วย
หัวด้วย
หัวคนโผล่
อืมอยู่ในชุดนี้
อุ้ยไหน
ก็ต้องย้อนย้อนกล้องมาหลัง ย้อนกล้องจะรู้
เนาะ
อืม อยู่ในเนี้ยเนี่ยที่เนี้ย
ไหนตรงไหนเอา
เสื้อตัวเนี้ยเสื้อสีชมพูตัวเนี้ย
ใช่ใช่อยู่ของของของกลางๆมีหัวโผล่มา
มีคนชะโงกมาเนี่ยเหรอ
ใช่
คุยทุกคน เฮ้ยตรงนี้เลยเหรอตรงชุดสีชมพูเนี่ย
ใช่สีชมพูเลย
ใช่ชุดสุดท้ายเลยชุดสุดท้ายเลย มีคนแอบมองเรา บอกเรา เมื่อกี้พี่พูดไม่หมดป่ะบอกบอกไม่ต้องแอบมาอยู่ที่ผ่านมา มามากินเลย
ไม่ได้บอกเขาไงเรียกแต่ก็เรียกหมดนะ
ก็เรียกหมดนะ
นี่นี่หัวนี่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 ตาสองจุดเนี่ย
หรอไหน
อืม
โอ้โห ทั้งในชุดเลยเหรอ
อืม
คนอันนี้เราพามาดู
ดำๆเนี่ย
ขอโชคขอลาภกับพี่สาวแล้วก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้อยู่ประจำนะทุกคนเวลาเราเอาอะไรมาใหม่ๆนะเขาจะเห็นดวงวิญญาณหรืออะไรสักอย่างแวบไปแวบมาให้เราเห็นตลอดเวลาเหมือนกันคน แต่วันนี้เขาอาจจะดีใจนะเขาได้เสื้อ
แล้วเขาได้เสื้อใหม่แล้วก็เขาได้อันนี้ด้วยไงอะไร
นี่ไงพอดีเลยได้เสื้อใหม่เที่ยวเทศกาลสงกรานต์
ที่เก็บ ใช่ใช่
เนาะทุกคน ไปไหนอีกไหม
เพราะว่าเรามาไหว้ที่เนี้ยธูปส่วนมากไม่ค่อยเข้า
มะละกอเป็นเลขสอง
เฮ้ย สองเก้าเปล่า
เออมะละกอเหรอเลขสอง ชัดเลย
ไหนพี่
นี่ไง
นี่ไงเออดูดิ
ไม่ไม่ตอนตอนซื้อมาน่ะมันมีปอกไอ้นี่หุ้ม
เลขเก้าสวยมากอะ
อุ้ยเลขเจ็ดเปล่า
เจ็ดเจ็ดเจ็ดสองเก้า
เจ็ดสองเก้าเปล่า
ใช่
อุ้ยเจ็ดตัวเบอร์เริ่มเลยนะ
เออ เราเห็นเป็นเลขอะไรครับ
ดูเลขทูบก่อน
คน เลข
เลขทูบไม่เห็นเลย
เออนี่ใช้เก้าหรือเปล่า หรือไงแต่ถ้ามองหลักใหญ่ๆเลยคือเจ็ดเลยนะเจ็ดสองเก้าเลยนะแต่นี่มันสี่ถ้าเป็นแนวเดียวกัน
เออเห็นเลขสองเก้าอยู่
เออเนี่ยเจ็ดสี่หรือเปล่าสองตัวนี้ สี่กับเจ็ดเหรอ
มันศูนย์สองเก้า
ศูนย์เหรอ
มันเลขศูนย์
นี่ ศูนย์
นี่เนี่ยศูนย์สองเก้าเลย ศูนย์สองเก้าป่ะ
สองศูนย์เก้าเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่อันนี้เลขศูนย์ในกล้องผม
อ๋อตัวนี้เหรอนี่เหรอ
เนี่ย เออ เนี่ยเลขศูนย์สองเก้า
อ๋อ อ๋อแต่ถ้าในกล้องของผมนะท่านผู้ชมนะที่จะเป็นเลขสองเลขศูนย์ตัวเล็กนี่แล้วก็เลขเก้านะครับสองศูนย์เก้านี่ โอเค
อืม
ชัดเจนนะ
นะครับศูนย์สองเก้านะครับ
มามาคุยเลยเตรียมเครื่อง
อันนี้เจ็ดหนึ่ง เห็น เห็นเลขเจ็ดหนึ่ง
เลขที่เป็ดเลขที่ไก่เมื่อที่แล้วยังมีเลขที่หัวหมูเลย หัวเป็ดเป็นเลขมั้ง
แต่
เจ็ด
ไอ้นี่แค่เจ็ดหนึ่งใช่ไหม แต่ที่พี่เห็นเมื่อกี้พี่เล็กเห็นที่ไหนนี่เหรอ
นี่เจ็ดหนึ่งนี่
อ๋ออันนี้เหรอ
นี่เจ็ดหนึ่ง
อ๋อแต่ผมเห็นอันนี้เจ็ดหนึ่ง
อ่ะนะครับท่านผู้ชมทุกช่องเนาะก็วันนี้นะครับผมคนส่องเลขบ่าวเอกคนใหม่เรามาดูออง
มาดองครับ
แล้วก็พี่เล็กเนี่ยวันนี้เรากำลังมาขอโชคกับพี่สาวเนาะแล้วรอบที่ผ่านมาเนี่ยเลขมันเข้ากับการสื่อสารเครื่องนี้
รอบสามสาม
ด้วย
เจ็ด
รอบที่ผ่าน
เนาะ
สามร้อยติด
มา
เนาะก็
แล้ว
สามรอบที่ผ่านมา
เดี๋ยวเราจะลองสื่อสารกับพี่ดำรงแล้วก็พี่สาวดูนะครับว่าวันนี้จะได้เป็นเลขอะไรเพราะรอบที่ผ่านมาเนี่ยเลขมันเข้าเจ็ดศูนย์เก้า
เจ็ดศูนย์เก้า
เนาะก็คือเครื่องนี้แหละแล้วเลขที่บางบางท่านบางคนเนี่ยเชื่อใจเนาะบางคนก็ซื้อตามแล้วได้โชคเมื่อกี้อ่านคอมเมนต์อยู่อันนึงบอกว่าอยากทำบุญร่วมกับพี่สาวอยากซื้อของให้พี่สาวเดี๋ยวเราให้เลขบัญชีไปท่านผู้ชมเนาะโอเคถ้าใครอยากได้เลขบัญชีเนาะเดี๋ยวเราจะขึ้นเลขบัญชีไว้ให้ด้วยนะครับโอเคไปคุยกันครับ สวัสดีครับพี่ดำรงครับ สวัสดีครับพี่ดำรงครับ
สวัสดีครับพี่ หืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเลยนะเออ
สวัสดีครับ วันนี้เราเอาของมาไหว้ได้กินหรือยังครับ เมื่อกี้มีบุหรี่เหล้าเบียร์นะครับแล้วก็ผลไม้เป็ดไก่ด้วยนะครับ ได้กินหรือเปล่าครับ อ่าพี่ดำรงครับ ได้ยินที่เราอ่าสื่อสารไหมครับ
หั่นข้าว
ทานข้าว
ข้าว ฮะ
ฮะ
ขาดข้าว ขาดข้าว
ขาดข้าวเออ
จริงป่ะ
อ๋อ
ใช่
วันนี้เราไม่ได้เอาข้าวมา
เออไม่มี
เรามีข้าว
ด้วย
ไม่มีข้าว
เพราะว่าขาดข้าวเนี่ย
เนี่ยไม่มีข้าว
ใช่
เราไม่ได้เอาข้าวมา
เราไม่ได้เอาข้าวมา
เมื่อกี้นี้พี่ดำรงพูดมาว่าขาดข้าว
ขาดข้าว
เรื่องจริงไม่มีข้าวมา
เรื่องจริงไม่มีข้าวรู้ชัดนะ
เออวันนี้เรามาขอโชคอีกแล้วพี่ขอเลขสามตัวให้เราด้วยครับ ขอเลขสามตัวของงวดวันที่
หกมีนา
สิบหกมีนาหน่อยครับ
หนึ่ง
หนึ่งมันจะออก
ศูนย์
อุ้ย
ศูนย์
เฮ้ยศูนย์
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์แต่อะไรนะ
ศูนย์
ศูนย์
ทุกคนผมเห็น
ศูนย์ช่วงที่ตกใจอ่ะ
ที่ตกใจปุ๊บอันนี้ก็ออกเลยศูนย์
ศูนย์ ศูนย์
ศูนย์
ครบแล้วนะเนี่ย
หนึ่งเจ็ดศูนย์
หนึ่งเจ็ดศูนย์เออ อ่ะ
เอาเลยไหม
เอาเลยไหมพอไหมเออ
เอาเลยนะ
เออเอาเลยครบแล้ว เดี๋ยวจะบอกว่าไม่เอาอีกนะแต่ได้ยินแล้วอ่ะ
เจ็ดไม่ชัดนะ
เหมือนคราวที่แล้วเลยสามไม่ชัดอ่ะ มันก็ได้สามตัวตรงแล้วนะอาจจะลองตัวตัวก็ลองแต่
สวัสดีครับ
ยี่สิบสี่ พอละอ่ะสามชุดแล้ว
ผู้หญิงบอกยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ผู้หญิงบอกยี่สิบสี่นะครับ
ไม่ได้ยินไหม
ได้ยินยี่สิบสี่
เออ ดังมากชัดมาก
เหมือนว่าพี่สาวให้ยี่สองสี่
อืม พี่ดำรงอาจจะเป็นหนึ่งเจ็ดศูนย์
หนึ่งเจ็ดศูนย์
ศูนย์แล้ว
เลขที่มะละกอ
อ๋อ
เจ็ดสอง
สวยมาก
ศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์สองเก้าเออ
เก้าเจ็ดสองเก้า
เออสองศูนย์เก้าอองได้ศูนย์ศูนย์สองเก้า
ศูนย์สองเก้า
เก้า
พี่ได้สองศูนย์เก้า
สองศูนย์เก้า
แล้วก็หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดตรงกันอยู่แล้วหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดตะโกน
หนึ่งเจ็ดตรงกัน
เจ็ดตรงกันอยู่แล้ว
หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์
หนึ่งเจ็ดตัดไป เนี่ย
โอเคท่านผู้ชมนะครับวันนี้เราก็สื่อสารได้แค่นี้จริงๆ
อ่า
สองสี่
เนาะเพราะว่า
เหมือนเขากินแล้วเขาก็รีบเขาก็ไปกันเนาะเออ
มันไม่มีใครสื่อสารกับเราเลยมีพี่เขามาอยู่แป๊บหนึ่งก็ยังลิ้นรัวๆเหมือนกัน
ใช่ใช่ ใช่
เนาะก็ อาจจะได้ประมาณนี้เนาะก็คิดว่าน่าจะชัดเจนสำหรับผู้ชมทุกท่านที่
ใช่
รับชมคลิปวิดีโอของพวกเราในวันนี้นะอาจจะนั่งไม่สุภาพหน่อยท่านผู้ชมนะเตรียมตัววิ่งอย่างเดียวนะครับวันนี้เจ๊เข้าไปดูดิ <laughs> พี่เล็กเข้าไปดูก่อน
ไม่ผมที่ตั้งแต่แรกแล้วว่าเสื้อมันเหมือนเหมือนมีคนมันเหมือนว่า
ไม่ใช่
โอ้
มันเข้า
เขาไม่
ตอนแรกอะเนาะ
ซ้อนใช่ผมบอกตรงนี้
เขาน่าจะอยู่ที่เสื้อนั่นแหละ ที่เราตกใจกันน่ะเขาคงจะบอกว่าเขาอยู่ที่เสื้อ
ท่านผู้ชมในคลิปวิดีโอบอกด้วยนะว่าอยู่ที่เสื้อเนาะ
ใช่เขาบอกเขาอยู่ที่เสื้อเออ
ในในที่เราสื่อสารเมื่อกี้
สื่อสารใช่ใช่
แต่เมื่อกี้อองก็เห็นด้วยใช่ไหมล่ะเมื่อกี้
ใช่ที่ตอนแรกอะผมเห็นอันนี้นะครับ
โอเคนะเดี๋ยวเราลาข้าวของออกก่อนท่านผู้ชมนะเราจะไป อ่าขอเลขที่ต้นไม้กันนะเดี๋ยวผมจะลงแป้ง
วันนี้
ผมเห็นเลขแล้วอะ
เลขอะไร
ฮะ
เลขอะไร
หกศูนย์เก้า นี่เลขหกเอา แล้วก็ไปดูใหม่ นี่นี่เพชร นี่ อันนี้เลขหกใช่ไหม เลขหกเลขศูนย์เลขเก้า หกศูนย์เก้า เห็นปะ
นี่นี่
เราจะเป็นเลขเป็นหนึ่งเก้าด้วยข้างบนนี่เป็นเลขหนึ่งเก้า หกหนึ่งเก้าเหรอ หกเก้าหนึ่ง เป็น เป็นหกศูนย์เก้ากับหกหนึ่งเก้า นี่ดูอันนี้มันเลขหก อันนี้เลขศูนย์อันนี้เลขเก้าอันนี้เลขหนึ่ง อ่าหก เก้าหนึ่งกับหกศูนย์เก้า
ค่ะ
ผมเห็นเลขอะไรนะครับ
ไม่หมาร้องเลยนะ
ทุกคนเห็นเลขอะไร
เสียงมันเหมือนตะโกนเรียกใครเลยเนาะ
ก็คอมเมนต์ในใต้คลิปนะครับ
อ่ะมาลงแป้งไหมพี่
ทุกคนนี้ผมเห็นตรงนี้เหมือนเดิมเลยเนี่ยอ่ะให้พี่เอสท่องนะโมสามจบแล้วก็ขอด้วยบทสวดของปู่ฤาษีลิงดำนะครับเป็นการขอโชคขอลาภเนาะเดี๋ยวเรามาท่องนะโมสามจบไปพร้อมกันครับ สาธุสาธุ
โมตัสสะภะคะวะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เฮ้ยพี่เห็นเห็นหน้าคนเลยนู่น
โอ้
นี่นี่
ต้นไม้ที่ต้นไม้
ตรงไหน
ที่เอ้ยที่นี่มองมาต้นไม้เลยนี่ที่ชูมือ
ที่เชือก เชือก
อุ้ย อุ้ยท่านผู้ชม มี ฝั่งนี้นะท่านผู้ชมนะอองเห็นเป็นคล้ายๆที่ชุดท่านผู้ชมนะที่ชุดนะเป็นหน้าคนหันมาทางต้นไม้เลยนะครับ
เห็นนี่เลขสีไอ้ มันชมพูนี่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  เห็นไหมพี่
ชัดเจนอยู่นะ โอเคท่านผู้ชม ไปแล้วมั้งไม่เห็นอะไรแล้วก็ยังอยู่ใช่ไหมในชุดนะ
เออในชุด
เป็นชุดหรือเปล่าดูดีๆนะ
เดี๋ยวเราตั้งกล้องส่องไปเลยดีกว่า
ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปขอโชคกันดีกว่าเนาะอันนี้ก็คือเหมือนกับว่า มุมบางมุมอ่ะการหักเหของแสงมันทำให้เราเห็น ตรงนั้นนะก็คือ เดี๋ยวเราเข้าไปขอโชคแล้วกันเนาะ
อืม
ไปกันท่านผู้ชมไป นะครับ
อุเยอเย
เยอาเย
อาสา
อุอากาสะ
อุเยอเย
อุเยอาเย
อากาสา
อุอากาสะ
อุเยอเย
อุเยอาเย
อากาสา
อุอากาสะ
มะอาอู
มาอุ
อามะ
อุอามะ
มะอุ
อะมะ
มาอุ
นะชาลีติ
นาชาลีติ
ชาลีตินะ
ชาลีตินะ
ลีตินะชา
ลีตินาชา
ตินะชาลี
ตินาชาลี
โชคลาภไหลมา
โชคลาภไหลมา
นะชาลีติ
นาชาลีติ
จะท่องให้นะ มันจะยาว นะโมพุทธัสสะมาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระทาสีวิระทาสา
หมดแล้ว
วิระอิทิโยเอหิมะมะเอหิมะมะเอหิวิมาลาภะลาภะจงมาหาข้าพเจ้าและ เอฟ ซี ทุกคนสาธุ
สาธุสาธุ
มาก็อีกที
แต่แปลงหมดทีเดียวใช่ไหม
แป้งหมดแล้วคน ไม่ออก ได้แค่นี้เลยแป้ง
อืมแปลงหมด
เลข
แต่ไม่เป็นไร
ไม่เห็นอะไรเลยไหม
นี่ข้างบนนะยกขึ้นข้างบน เนี่ยเสียงคนเดิน เอาอย่าไปทักเลย
ทางเขา
ทางเขาทางเขา
พี่เอสเห็นได้ยินเสียงฝั่งนี้
เสียงเลยคนเดินเลยคนเหยียบใบไม้เลยจับจับจับเลยเดินทางนี้เดินตามทางเขาแหละที่พี่เล็กก็บอกอ่ะ
อืม
เห็นเลขเรียงเลยเก้าศูนย์เจ็ด
ไหน คนไหน
เอ้าไฟไม่เห็นแล้วถ้าพี่มันมีไฟ เนี่ยเก้าศูนย์เจ็ดเลยเรียงเลยเนี่ย ดำๆพี่ไม่เห็นแน่ๆ
ไม่เห็น แต่เห็นในในกล้องอองอะ
เนี่ย เลขเก้าเลขศูนย์เลขเจ็ด
เห็นเก้าสองเลย
เก้าศูนย์เจ็ด
อุ้ยอุ้ยออง
ห้า
เฮ้ยชัดมาก เฮ้ยเก้าสองเจ็ดชัดอะ
เอ้ยเก้าสองเจ็ด
เฮ้ยชัดจริง
ไม่ใช่เก้าเก้าศูนย์เจ็ดเก้าสองเจ็ด
เก้าสองเจ็ดชัดชัดจริง
มันตัวเล็ก
ขอปิดก่อนได้ แบตหมดได้เลยนะออง
ๆมองดูกล้องเห็นปะ เลขเก้า สองเจ็ด หรือเก้าศูนย์เจ็ด
เออมันเหมือนเลข เก้าสองเจ็ดอะชัด
แต่แรกๆพี่พี่ไอผมเห็นอะเก้าศูนย์เจ็ดใช่ไหมแต่พี่เห็นเลขสองเนี่ยมันชัดกว่า
อืม ใช่ใช่เลขสอง
เลขสองชัดกว่าใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เป็นเก้าสองเจ็ดนี่ใช่ไหม เก้าสองเจ็ดกับเก้าศูนย์เจ็ดนะครับทุกคน
อืม
ชัดไหมแต่กล้องอะชัดไหม
ชัด
ชัดใช่ไหม
ชัด
นะครับทุกคนผมให้เลขนี้ครับเก้าสองเจ็ด เก้าศูนย์เจ็ดนะครับทุกคนในต้นไม้พี่สาวนะครับ ได้เลขประมาณนี้นะครับทุกคน ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องออง แล้วก็ช่องคนส่องเลขช่องเบาเอ็ดคนใหม่ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ